การตกปลาเนี่ยมันทำให้เราแบบสงบมันคือการอยู่กับธรรมชาติ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ดูของจริงนะครับเขาว่าครั้งเดียว
ผมท้อแล้ววะไม่ไหวแล้วสงสัยผมจะไม่เหมาะกับการตกปลาจริงๆว่ะ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมาตกปลาหนึ่งวันครับผมแล้วก็ที่สำคัญผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมผมมากับน้องชายครับผมนี่ซึ่งวันนี้ผมตั้งใจที่จะมาตกปลากับน้องอยู่แล้วไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยดีกว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนักตกปลามาก่อนเลยแล้วก็ไม่เคยตกปลามาก่อนด้วยน้องผมอ่ะเคยตกแล้วแหละอุปกรณ์ครบเซตอันนี้คือน้องจะนำไปที่หมายนะทุกคนก็มีคนตกอยู่บ้างนะครับ
ครับ บรรยากาศดีด้วย
เอ็งไปเจอที่นี่ได้ไงเนี่ย
Lazada ครับ Shopee
ฮะ
ไม่ใช่ในกลุ่ม Facebook ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่า
บ่อตกปลาเต่าไฮ
โหเอ็งก็ช่างสรรหาเนาะอะไรทำให้เอ็งอยากตกปลาวะ
การตกปลาเนี่ยมันทำให้เราแบบสงบมันคือการอยู่กับธรรมชาติบางทีถึงเราไม่ได้ปลาแค่เราได้ออกไปตกปลามันก็มีความสุขแล้ว
เออ เยเค ตอนนี้เรากำลังเดินไปหมายไม่รู้ว่าน้องเลือกหมายไว้ตรงไหนตรงนี้อ่ะ
ไหมนะใช่แถวๆนี้แหละ
เช อ่าตอนนี้ครับเราได้หมายแล้วนี่ตรงนี้เลยอันนี้ก็เป็นพวกเหยื่อพวกของที่น้องเตรียมมานะแล้วเรา
แนะนำว่าใช้เก้าอี้แคมป์อันเล็กๆตัวเล็กๆแค่นั้นไปนั่ง
อ่าแค่นั้นพอแล้ว
ใช่ชิวๆเก้าอี้แค่เนี้ยพกยัดใส่กระเป๋าก็ได้
เออ เออ
เออ
นี่
อยู่แล้วสองคนเนี่ย
อันนี้คือ
สวิงบางคนนี่เป็นสวิงกลมๆนะพับไม่ได้นะอันนี้คือพับใส่กระเป๋าอย่างเงี้ย
นี่เน้นแบบเก็บพื้นที่ประหยัดผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยมาตกปลามันอยู่กับคนตกปลาเป็นแค่นั้นแหละเอามาตกปลาเป็นไหมไม่หรอกอยากสัมผัสธรรมชาติอันนี้อะไรอ่ะ
เลยแค่นี้ อันนี้จะเป็นที่วางคันที่นี่นะราคาคันละสิบบาทแล้วก็ช่างปลาออกถือว่าถูกมากสำหรับคนที่ไม่ชอบตกบ่อเหมาไม่ชอบแบบไปเช้าเช้าตื่นเช้าเช้าเงี้ย
อ่าอ๋อ เวลาคุณเลือกหมายเนี่ยผมถามหน่อยมีอะไรที่แบบเป็นจุดสำคัญไหมเวลาเลือกหมาย
เลือกหมายเหรอเน้นซะว่าดวงแล้วกันอะ
อะไรวะเนี่ย
บางทีอ่ะเราตกอ่ะเราต้องคิดดูว่าถ้าเขาปล่อยปลาตรงจุดเนี้ยแล้วปลามันน่าจะมาอยู่จุดไหน
อันนี้ถือว่าเราอยู่โซนไหนเนี่ย
เราอยู่โซนท้ายบ่อ
อะไรร่มๆนี่เกี่ยวไหม
เกี่ยวปลานิลน่ะแดดมากๆอ่ะมันจะมาอยู่ที่ร่มปลามันร้อนอ่ะ
ทำไม เออคนเราโดนแดดมันยังร้อนเลยนะปลามันก็ต้องร้อนด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ขนาดปลาอยู่ในน้ำนะ
เออช่างคิดเนาะอันนี้คือ
ที่ไงว่า
เองชอบการตกปลาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
พ่อตั้งแต่ตอนเด็กแล้วนะพ่อชอบพาไปตกปลาตั้งแต่เด็กมันเลยทำให้เราอยากตกปลาตั้งแต่ตอนนั้นมาตอนอยู่ต่างจังหวัดนะผมมีเบ็ดลอกตกปลาหน้าดินด้วยความอยู่ต่างจังหวัดอ่ะมันจะตกแบบหน้าดินไม่ได้มันก็ต้องตกแบบตีเหยื่อปลอมตกปลาช่อนไม่มีตังขอตังตาร้อยหนึ่งซื้อเหยื่อปลอม
เออ เออ อืม อืม
กบตัวเล็กๆตัวเท่านิ้วโป้งอ่ะร้อยเดียวอ่ะไปตีดูตีครั้งแรกได้ปลาช่อนเลยตัวเท่าแขน
เฮ้ย เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะ
ใช่ตีครั้งแรกได้ปลาติดใจการตกปลาตั้งแต่ตอนนั้นมา
โอ้อันนี้เขาเรียกอะไร
ไอ้นี่เนี่ย เขาเรียกทุ่น
นี่ก็เป็นขั้นตอนการประกอบเบ็ดนะ ก็ผูกปกติ
ไม่ต้องผูกแล้วก็รูด stopper เข้าไป
เสร็จแล้วคันนึง
ยังไม่เสร็จ
ใส่อะไรอ่ะ
ทุ่นอันนี้มันเป็นทุ่นไม้บาซ่ามันเบาแต่มันก็ยังหนักอยู่แต่ถ้ามันเบาเกินมันก็จะลอยไง
อ๋อ ปลากินก็จะไม่รู้เรียบร้อยอันนี้คือเสร็จแล้ว
ใช่อันนี้เราจะตกอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าข้อคือการตกแบบ
อ๋อ
balance ข้อข้างบน
อ๋อ
ลงมาปลากินนิดเดียวก็รู้แล้วอ่ะ
อีกคันนึงก็จะเซตเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันครับ
ต่อไปเราก็จะมาผสมเหยื่อครับทุกคนและนี่คือ
อันนี้ผมสำหรับสูตรคนประหยัดหรือผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะใช้หรือไม่ใช้นะไฮเกรดเก้าเก้าห้าหนึ่งเทอร์โบแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นจ่าโท
เออ เออ นี่ สองตัวนี้สูตรผสมคือ
ส่วนมากผมจะใส่จ่าโทน้อยกว่าถ้าไฮเกรดก็เป็นสองต่อหนึ่งสมมติเราใส่ไฮเกรดไปถุงหนึ่งเนี่ย
เออ
เราก็ใส่จ่าโทครึ่งหนึ่งของไฮเกรดก็คือสองต่อหนึ่ง
ประมาณนี้ทุกคนสูตรนี้เราก็จะมาตกก่อนถ้าว่าเหยื่อมันไม่พอจริงๆเราก็จะมาไถ่เพิ่มซึ่งนี่ครับซื้อไอ้สูตรจะโทรไฮเกรดอะไรก็เรียบร้อยแล้วนี่สองอัน
อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนไปตกปลาแนะนำให้เอาผ้าไปด้วยคือดีมากพอเราล้างมือแล้วก็เช็ดไงแล้วเราก็ปั้นเหยื่อต่อ
อืม นี่ผสมน้ำจื้อเยอะไหมผสมน้ำเวลาผสมอ่ะ
แล้วแต่นะอย่างผมก็ผสมแบบเกือบเหลวแต่ก็ยังมีความแห้งกึ่งกึ่งกลางๆอ่ะอย่างเงี้ยพอดี
อันนี้คือโยนไปทำไม
โยนอ่อยปลาไง
ผมมันจะเอาเหยื่ออะไรขนาดเยอะขนาดนั้นนะ
แค่นี้ก็พอแล้วอันนี้ก็ถ้าตกจริงๆก็ตกได้ยันเย็นปั้นเหยื่อแต่สูตรสูตรที่ผมปั้นคือเหมือนจีบขนมจีนอันนี้เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดห้า ครับไม่รู้ว่าจะได้ปลาเปล่านะมาดู
เออ เช็คดู
ประมาณนี้
นี่สูตรขนมจีบอันนี้คือได้ละหนึ่งคันโอเคผมพอรู้แล้วว่าวิธีการใส่เหยื่ออะไรยังไงเดี๋ยวคราวหน้าก็ต่อไปก็คือรอให้ปลากินนะเรามาดูกันว่า feel การนั่งตอนนั่งมันจะมี feel อะไรยังไงแบบรอดูตอนตกปลา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยได้แล้วได้แล้วแรงเยอะด้วยอุ้ย ได้แล้วได้แล้วได้ ไอ้เอาตัวแรกมาแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยดูดูดู โอ้ยดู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 
โอ้โห
โอ้โห ดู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  โอ้ยมาเร็วเร็ว อุ้ย นี่ครับผมตัวแรกมาแล้ว
ตัวแรกเลยนะครับ
เจ็ดเค โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่เชี่ยตัวยังให่ญ่ว่ากับอี
นี
เว้ยกูไม่อดตายแล้วเว้ยกูไม่อดตายแล้วเว้ยเชตัวแรกมาแล้ววะ หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวจังหวะวัดเมื่อกี้โคตรดี
รอไม่นาน
เจมาดูกันว่าผมจะได้สักตัววัดดังควับเลยเมื่อกี้ทุกคนได้ยินปะเออ
ของพี่ก็กินนะของพี่ก็กินนะ
เฮ้ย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 รู้สึกอยากตกขึ้นมาต่อเลยว่ะเฮ้ยตัวนี้ถือว่าใหญ่ไหม
อยู่ในระดับกลางๆ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
Nope. จมไปดิบเลยอะจมหมดทุนเลยเมื่อกี้ทุกคนโอ้โห หรือมันเป็นที่คนวัดวะถ้าเป็นในทิศวัดอาจจะได้นะเฮ้ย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 อีกแล้วเหรอโอ้โหไอ้ทิศโอ้โห
เอ้ย ตัวที่สองนะครับ
โอ้โหหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เอาจัด จัดเอาจัด เอ๊ะอันนี้ตัวเล็กว่ะ
ปล่อยไหมล่ะ
เอ้ยเราเน้นตัวใหญ่อยู่แล้วนะเราวัดได้อยู่แล้วนี่นี่ดูครับมันยังไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะพวกเนี้ย
อะไรเออ เนี่ยปล่อยเลยนะเนี่ยปล่อยปล่อยเลย
ดู ดู
เนี่ยปล่อยเลย
อืม ตัวไม่ใหญ่พอครับ
เออ
เราเป็นของจริง
กูของจริงกูของแท้
กูของแท้มึงต้องโดนสเปนเลยนะ เคยวัดได้ตัวเดิมไหม
เคย แม่งวนกลับมากินอีกรอบเหมือนมันว่ายว่ายซะเป็นยูเทิร์นเลยอ่ะ
เออสาธุปล่อยแล้วก็ไปเถอะเดี๋ยวไปรอดูตัวต่อไปครับเอามาเยอะมาเอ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 า ยังไงยังไง
ไวเกิน
ถึงผมตกไม่ได้อะไอ้นี่ตกได้ผมก็ได้กินอยู่ ไอ้อีกแล้วอีกแล้วไอ้ดิอีกแล้วไอ้ดิโอ้
โอ้โห
มึงก็เวอร์เกินโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ไหมตัวเดิมปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เออใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
เฮ้ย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  มามาอู้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูยังไม่ได้สักตัวเลย
สู้สู้สู้
มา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  เออตัวนี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่เหรอวะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยโอเค เอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตัวอ้วนอ้วนอ้วนโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อ้วนจัดเลยโอ้ยดูดิตัวอย่างอ้วนนะดูดิโอ้
อุ้ยใหญ่อุ้ยหนัก
มาครับตัวที่ตัวที่สามนะถ้าเทียบ
ของแท้ครับ
ของแท้ครับทุกคนรัวๆเลยรัวๆเลยตอนเนี้ยวัดเอาวัดเอาตอนเนี้ยทุกคน
จริงๆผมชื่อว่าเซียนหลังนะตอนเด็กชื่อว่าหลัง
จริงเหรอ
จริงปู่เห็นหน้าเราเหมือนฝรั่งปู่ก็เรียกว่าไอ้หลัง
เอาจัดเอาจัดมาเว้ยมาเว้ยได้กินแล้วสบายตัวแล้ว
Nope. Nope. เอาเอาวะเอ้
อีกแล้ว
ย
เฮ้ย Nope. อีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยวัน ของจริงมันกินอย่างนี้นี่ของจริงนี่
เฮ้ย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  ไอ้
ของจริงมันกินอย่างนี้
ดู ทุกคนเห็นกับตา เห็นกับตัวกับตาเลย
กินมัน ของจริงมันกินอย่างนี้
ดู ไอ้เห็นกับตาทุกคนเห็นไหม
โอ้โห โอ้โหโอ้
โอ้ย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 ดื้อวะ
โหคันเล็กๆกันเนี่ยคันเล็กๆกันเนี่ย
ดื้อนะเนี่ยตัวเนี้ยตัวเดิมปะวะ
เออ ไม่ไม่อุ้ยหนัก
หนักอะไรดิโอ้โห
ดูของจริงนะครับเขาวัดครั้งเดียว
สุดยอดกดไลค์เย็ดเค มาแบบ
ธรรมดา
ผมวัดต่อครับผมไม่ยอมแพ้มันหรอก ผมจะทำอุ้ย
ใหญ่เกินต้องรออีก เฮ้ย
ไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย ดูมันสะบัดดูมันสะบัด โอ้ยตัวนี้มาว่ะตัวนี้มาว่ะ
เอ๊ะจะไปได้
ต้องปล่อย safe อะดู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  โอ้ โหแรงเยอะจัด
มันไม่ยอมเข้าอ่ะ
ดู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  โอ้ วัดมาวัดมาวัดมา
มันไม่ยอมเข้า
โอ้ยโอ้ย มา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 โอ้ โอ้โห
<laughs>
แรงเยอะจัดจัดเลย
แรงมันเยอะมาก
เข้ามาเข้ามาโอ้ยโถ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  ดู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  เออเหนื่อยสักทีตัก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 
ก็จะเหนื่อยก็จะเหนื่อย แรงเยอะ
ดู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  โอ้ ไปแบบจรวดเลยดูมาแล้วมาแล้ว นี่หนักไหมหนักไหม
เออ หนักอยู่หนักอยู่
หนักอีกแล้วเหรอ โอ
เอ้อ
ยดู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 
ตัวใหญ่โอ้โห
โอ้โห
ดีนะมีสิ
โอ้โห เทียบดิโอ้ยตัวนี้ใหญ่จริงอะไรเพื่อนๆครับผมท้อแล้ววะผมอยากกลับบ้านแล้วไม่ได้สักตัวเลยนะผมตกยังไม่ได้สักตัวเลยไม่ไหวแล้วตกไม่ได้สักทีอ่ะทุกคนสงสัยผมจะไม่เหมาะกับการตกปลาจริงๆว่ะ เจอกันที่บ้านครับเก็บของเก็บของที่เก็บของ แม่งมาแล้ว
พอจะกลับบ้านปุ๊บนี่ได้
ได้แล้ว
เฮ้ย
เออเอาดิกูได้แล้ว
คำว่า
ตัวแรกของชีวิตมันจับยังไงวะไอ้ทิศกูจับไม่เป็นไอ้ทิศเฮียดีใจวะเฮ้ยจ้าเก็บเนี่ย
เดี๋ยว เออนั่นแหละ
เฮ้ ทุกคน
จับไปดี
เย้ ผมจะจับให้แน่นๆเลยผมจะไม่ให้มันตกนี่อย่า ตกได้แล้วกูกลับบ้านได้แล้วไป
ไปเลยเออ
พอแล้วผมไม่ตกแล้วกลับบ้านโอ้ยใจฟูอ่ะได้กินข้าวปลาที่มือไอ้ทิศขอบคุณที่ดูมาถึงตอนที่ผมได้ปลาโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ออนล่ะ นี่โอ้ยผลประกอบการเรา
กี่ตัววะ
ห้าโต สวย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 ไป
ดูตัวนี้ไซส์อย่างบิ๊ก
ดูดูเย้ อืม อะไร
กิโลกิโล
ห้าโลฮักแต่เก้ากิโล
ห้าโล
ถ้าเทียบก็ตัวละประมาณ
เก้าขีด
แปดขีดเก้าขีดเรียบร้อยครับทุกคนสามร้อยยี่สิบบาทเสร็จสิ้นภารกิจครับผมได้เวลา ปิกบ้านไปกินข้าวการตกปลาได้เนี่ยมันก็มี feel ที่แบบโอเคนะอะดรีนาลีนหลั่งอะรอบหน้าครับห้าสิบไลค์เดี๋ยวจะไปเย่อสัตว์ประหลาด
จะไปเยอะสัตว์ประหลาดครับ
ขอตัวกลับบ้านก่อนยู นี่ดูนี่คือหน้าตาอาหารของเราเอามานึ่งครับหนึ่งตัวอีกสี่ตัวที่เหลือเราก็จะเอาไปทำกับข้าวกินวันอื่นการที่เราหาวัตถุดิบมาทำกับข้าวเองเราจะกินแล้วมันอร่อยเว้ยโคตรภูมิใจอ่ะ อืม
มีนึ่งปลาต้องมีน้ำจิ้มแจ่ว
อืม สุดยอด
ก็ตกปลามันก็ทำทำให้เราสงบก็เหมือนที่ผมเคยพูดไปว่าเอ้ยมันมีเพื่อนเป็นโรคเงี้ยมันชวนมาตกปลาไงอย่างน้อยเราไปตกปลาได้ปลาหรือไม่ได้อย่างน้อยมันก็คือความสุขของเราเอง
ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบขอกดไลค์ห้าถึงห้าสิบไลค์เดี๋ยวเราจะไปเยอะสับประหลาดกันครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับดูมากนะครับใครดูจบก็ขอให้ได้รอยยิ้มกลับไปนะครับแล้วเจอกันยา โอ้ ดูบ๊ายบาย